เลิศข้อต่อไปนะ第24怎么读怎么读แปลว่าอ่านยังไง读แปลว่าอ่าน怎么แปลว่ายังไง怎么读
衣服。
衣服对还是错
ถูกค่ะ
ถูกใช่ไหมคะต้องติ๊กถูกนะโอเคเก่งมากค่ะ第25怎么读
请
请请แปลว่าอะไร
เชิญ
对ถูกไหมคะรูปนี้ ถูกไหม
ถูก
เยี่ยมติ๊กถูกเลยข้อนี้หนูได้คะแนนเกือบเต็มเลยนะมีเชียนเชิงเนาะที่หนูต้องจำนะถ้าข้อสอบข้อนี้ออกปุ๊บ ถ้าหนูไม่ได้หนูโดนหักคะแนนนะ เพราะฉะนั้นต้องจำนะ ข้อ 坐นั่ง喝ดื่ม衣服เสื้อผ้า请เชิญหนูได้หมดเลยนะได้คะแนนเต็มแต่ว่าเชียนเฉิงหนูตกไปคำหนึ่งเนาะไม่เป็นไรตอนนี้เราจำเพิ่มเชียนเฉิงคือคุณผู้ชาย เชียนเฉิงนะคะโอเค ถ้าเกิดว่าอันนี้สลับกันนะข้อ21นะถ้าเป็นรูปผู้ชายและมีเชียนเฉิงก็คือถูกไหมแต่ถ้าเป็นรูปผู้ชายแล้วเป็นเปลี่ยนคำเป็นเฉียวเจ๋อย่างเงี้ยก็คือผิดนะเพราะว่าเฉียวเจ๋คือผู้หญิงนะคุณผู้หญิงถ้าเชียนเฉิงคือคุณผู้ชาย ประมาณนี้นะอาจจะเจอนะในข้อสอบอาจจะเจอ นะคะโอเคต่อไปที่เราพูเฟิร์นเรามาดูกันดีกว่า อันนี้ก็ดูดีๆนะคะ ดูดีๆนะ ดูข้อตัวอย่างก่อนแล้วกันตัวอย่างนะรีรู้เขาบอกว่าทำไมอ่านได้ไหมคะตัวนี้อ่านให้เราชูหน่อย ตัวอย่าง ข้อ E อะค่ะ อ่านให้หน่อย
我很喜欢这本书。
对คำตอบคือข้อไหนคะ
อีค่ะ
对ทำไมถึงเป็น E คะ
เขาอ่านหนังสืออยู่ค่ะ
对很棒เพราะว่าชูแปลว่า
หนังสือ
对อันเนี้ยเราต้องดูเร็วๆนะเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดเวลาที่เราสอบอะค่ะต้องดูดีๆเลยว่าแบบถ้าเราไม่ได้มีเวลาไปแกะแงะคำศัพท์ขนาดนั้นนะคะคือโอเคถ้าเรารู้คำศัพท์ทุกคำอะดี แต่ว่าเราเป็นไปได้ไหมที่เราจะรู้คำศัพท์ทุกคำในข้อสอบ เป็นไปไม่ได้นะ ยังไงคุณครูที่เขาออกข้อสอบอะค่ะเขาต้องออกให้มันยากกว่าความรู้ของเราอยู่แล้วคือถ้ายูทำได้เต็ม100คะแนนเต็มคือเก่งมากเป็นอัจฉริยะ ซึ่งน้อยคนมากนะสอบ100คนได้คะแนนเต็ม100คนไหมอะ ไม่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าเฮ้ยตรงนี้คือแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอะไม่ต้องรู้ทุกคำนะแต่ว่าตอนที่เราเรียนอะต้องรู้ทุกคำเพราะเรามีเวลาคิดใช่ปะแต่ตอนสอบจริงๆอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งวิเคราะห์เยอะแยะนะเดี๋ยวเวลาไม่ทันทำไม่ทันนะ เรามาดูข้อ26นะที่26อ่านให้เราชื่อหน่อยค่ะ 怎么读
我想睡觉了
คิดว่าเป็นข้อไหนคะ
ข้อ B ค่ะ
为什么呢ทำไมคะ睡觉แปลว่าอะไร
อืมนอนค่ะ
keyword 对 keyword คือนอนก็คือ睡觉แล้วข้อ B คือเขาหาวถูกไหม เขาง่วง นั่นแหละก็อย่างไวเลยก็ตอบ B ไปเลยนะข้อเนี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอย่างถ้าเราเฉียงคำนี้ถ้าสมมุติถ้าเราไม่รู้เนาะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเฉียงแปลว่าอะไรเนี่ยเราก็ข้ามไปเลยนะไม่ต้องคิดเลยนะแค่เห็นคำว่า睡觉ปุ๊บ เก็ตปะประมาณนี้ แต่มันก็ต้องดูดีๆด้วยนะเผื่อถ้าไปเขาหลอกเราอยู่ไงเผื่อมีหมอนมีเตียงมีอะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆนะเพราะข้อสอบเนี่ยมันชอบหลอก นะคะต้องดูดีๆเก่งมากค่ะข้อ26ได้คะแนนเต็มคือข้อ B 27อ่านให้เราดูหน่อยค่ะ
这是我买的
桌子
桌子
和
和椅子
椅子
椅子
对桌子คืออะไรคะ
โต๊ะค่ะ
ค่ะ椅子ล่ะ
เก้าอี้
เหมือนกันข้อนี้ยิ่งไม่ต้องคิดอะไรใหญ่เลยค่ะข้างหน้านี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะ ถ้าทำข้อสอบจริงๆนะ这是ก็คือนี่คือถูกไหม我คือฉันหมายคือซื้อเตอคือที่ อันนี้คือที่ฉันซื้อที่ซื้ออะไรอะไรที่ซื้อล่ะโต๊ะกับเก้าอี้ถ้าข้อสอบข้อนี้ออกในข้อสอบจริงๆนะเขาอาจจะออกซ้ำนะคะเป็นไปได้นะแต่เขาอาจจะเปลี่ยน แบบเปลี่ยนสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะออกซ้ำได้เพราะนี้เป็นข้อสอบเก่า นะคะถ้าเราเห็นจูจือกับอีจือปุ๊บตอบได้เลยนะข้างหน้าถ้าเราไม่รู้ทุกคำไม่เป็นไรนะ โอเคเก่งมากค่ะอันนี้ก็ตอบข้อ A เนาะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ28ล่ะคะ28怎么读
他今天很不高兴。
他今天很不高兴不高兴แปลว่าอะไร
มีความสุข
不นะ
ไม่มีความสุข
对ข้อไหนคะ